ถ้าแกมีอะไรไม่เข้าใจตรงไหนอะถามฉันได้ตลอดเลยนะเนยไม่ต้องเกรงใจ
อืม คิดไม่ถึงเลยเนาะว่าเราอะจะเรียนจบมาด้วยกันแถมได้ทำงานที่บริษัทเดียวกันอีกอะ นี่สินะที่เขาเรียกว่าเพื่อนแท้อะ
ฉันก็ดีใจที่แกได้ทำงานที่นี่
ฉันก็ดีใจเหมือนกัน
อ้าวคุณเฟอร์สวัสดีค่ะ วันนี้แต่งตัวสวยจังเลยนะคะ ชุดก็สวย
ขอบคุณนะคะคุณเยลลี่ ปาเนยเดี๋ยวฉันพาแกไปดูข้างใน
คุณเฟอร์คะ นี่เป็นเอกสารสำหรับประชุมบ่ายนี้ค่ะ อ้าว เนย พี่ขอโทษนะ พี่จำคนผิดอะ คิดว่าเนยเป็นคุณเฟอร์อะ เมื่อวานคุณเฟอร์ก็ใส่ชุดเนี้ย
อ้าว เหรอคะ แต่ชุดนี้ฉันซื้อมานานแล้วนะคะ แค่ไม่ได้เอาออกมาใส่เฉยๆอะค่ะ
ฉันจำได้ว่าชุดนี้เป็นคอลเลกชันใหม่ของปีนี้นี่นา
โห เป็นหัวหน้าทีมนี่มันมีอภิสิทธิ์มากขนาดนี้เลยเหรอ มีห้องทำงานส่วนตัว สบายชะมัดเลย
เอาเนย แกมาที่นี่ได้ไงอะ
อ๋อ ฉันเอาเอกสารให้แกเซ็นอะอืม
เฮ้ยแก นี่มันชุดเดียวกับฉันเมื่อวานเลยนี่แกก็ซื้อมาเหมือนกันเหรอ
อ๋อ ฉันเห็นแกใส่แล้วสวยดีอะฉันก็เลยซื้อมา จะได้ใส่ชุดคู่กันไง <laughs> เป็นไง ฉันใส่แล้วสวยไหม
อืมสวย
พี่ส้มพี่เห็นไหมว่าวันนี้ชุดที่เนยใส่มามันเหมือนกับชุดคุณเฟอร์เลยนะ หรือว่า เนยจะอยากเลียนแบบการแต่งตัวคุณเฟอร์อะ
แกเห็นด้วยเหรอ นี่ พี่ได้ยินมาว่าสมัยเรียนอะเนยอะชอบซื้อของตามคุณเฟอร์ แถมยังชอบแต่งตัวเลียนแบบคุณเฟอร์ตลอดเลยอะ
จริงเหรอพี่ ไม่คิดเลยว่าเนยอะจะเอานิสัยที่บ้านมาใช้ที่นี่ด้วย ฉันว่านะเนยอะต้องอิจฉาเฟอร์แน่เลยคุณเฟอร์ทั้งสวยกว่าทั้งดูดีกว่า
พี่ก็ว่างั้นแหละ
พวกเธอคุยอะไรกันอยู่เหรอ
เปล่าค่ะคุณเฟอร์
ไม่มีอะไรค่ะคุณเฟอร์ เดี๋ยวเราสองคนไปทำงานก่อนนะคะ
ขอโทษนะครับ คุณเฟอร์อยู่ไหมครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
มีดอกไม้มาส่งให้คุณเฟอร์นะครับ
หอ ฉันนี่แหละค่ะ เฟอร์ ขอบคุณนะคะ
เฟอร์ครับ ช่วงนี้คุณทำงานดึก ผมเลยซื้อแผ่นมาร์กหน้ามาให้คุณบำรุงนะครับ อย่าลืมใช้นะ take care นะครับ
ส่วนช่อดอกไม้เนี้ย ฉันขอละกันนะเฟอร์
โห ผู้ชายที่ไหนซื้อช่อดอกไม้ให้เนี่ย
อ๋อ แฟนฉันเขาส่งมาให้อ่ะ เขาเห็นว่าช่วงนี้ฉันทำงานหนัก ก็เลยส่งมาร์กหน้ามาให้ฉันบำรุงอ่ะ
โห น่าอิจฉาจัง นี่เธอมีแฟนดีแบบนี้ด้วยเหรอ
เนาะเนาะน่าอิจฉาชะมัดเลยอะ
ฮัลโหลค่ะ ฉันยังไม่เห็นมาที่คุณส่งมาให้เลยอะค่ะ คุณส่งที่อยู่ผิดหรือเปล่าคะ ค่ะค่ะ พี่ส้มคะ เห็นคนมาส่งพัสดุให้หนูไหมคะ
เออ ยังไม่เห็นเลยนะคะคุณเฟอร์
เฟอร์ คุณทำโอทีดึกอีกแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ ฉันกำลังทำโปรเจกต์นำเสนองานพรุ่งนี้ค่ะ
อืม อ๋อเฟอร์ มาร์คที่คุณชอบใช้บ่อยๆอ่ะ ผมเห็นว่ามันใกล้จะหมดแล้ว ผมก็เลยสั่งอันใหม่ไปให้แล้วนะ ส่งไปที่บริษัทคุณ พรุ่งนี้คุณรอรับได้เลย
อ๋อ ใช่มาร์กหน้าของมูนช็อตไหมคะ ที่ช่วย ลดริ้วรอยแล้วก็รอยคล้ำใต้ตา ตัวนี้ใช่ไหมที่ฉันใช้อยู่อะ
ผมเองก็แปลกใจนะ ผมเห็นเวลาคุณทำงานดึกๆทีไรอ่ะ คุณใช้ตัวนี้ตลอด ไปไหนก็พกไปด้วยทุกที่ มันดีขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช้ดีมากเลยค่ะ วันไหนอะที่ฉันผิวโทรมๆอะตัวนี้เลย ช่วยฉันได้สุดๆเนี่ย ลดริ้วรอยแล้วก็รอยคล้ำใต้ตาสดใสสุดๆ เป็นไงคะ
หู ผิวคุณดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยนะครับ ผมเองก็อยากจะลองบ้างอะคราวหน้าผมไปหาคุณนะ คุณช่วยมาให้ผมด้วยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากหน้าไร้ริ้วรอย แล้วก็ใต้ตาสดใสเหมือนเฟอร์ มาใช้มาร์คมูนช็อตด้วยกันสิคะ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อกดที่ตะกร้าสีส้มด้านล่างได้เลยค่ะ
เอาเฟอร์ ช่วงนี้แกทำงานหนักนะ หน้าแกดูโทรมๆอ่ะ แกเอามาร์กหน้านี่ไปใช้ไหม แฟนฉันอ่ะเขาส่งมาให้ อ่ะ ฉันแบ่งให้ แกจะมาโทษฉันทีหลังไม่ได้นะ เฟอร์
ไฟล์งานฉันหายไปไหนอะ
หายแล้วครับ คุณหาดูดีหรือยัง
หาดีแล้วค่ะไม่เจอเลย
คุณอาร์ตคะ ให้ฉันนำเสนอก่อนไหมคะ
ก็ได้ครับ เชิญคุณเนยเลยครับ
ค่ะ
เนื้อหางานที่ฉันคิด เหมือนกับที่เนยกำลังนำเสนออยู่เลยนี่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไม่เลวเลยนะครับคุณเนย คุณถูกไล่ออกครับ
ไล่ฉันออก แต่คนที่ควรจะโดนไล่ออกอ่ะคือเฟอร์นะคะ เพราะเฟอร์ก็ทำไฟล์งานหายอ่ะจนไม่ได้นำเสนองาน แต่ฉันว่าอย่าได้ถึงขั้นนั้นนะคะคุณอาร์ต เพราะยังไงอ่ะเฟอร์เขาก็ทำงานที่นี่มานานแล้ว ฉันว่านะคะ คุณอาร์ตอ่ะควรให้โอกาสเฟอร์นะคะ ให้เฟอร์เขาอ่ะไปทำตำแหน่งอื่นก็ได้ค่ะ ตำแหน่งแม่บ้าน ขัดห้องน้ำแทนก็ได้ค่ะ
เนย ฉันขอถามอะไรแกหน่อย แกได้ไอเดียเนี้ยมาจากไหนหรอ
ฉันก็อดหลับอดนอน จนได้งานนี้ขึ้นมาไงล่ะ ถามมาได้
แต่แกลืมไปหรือเปล่า ว่าสมัยนี้อ่ะ เขามี Google Drive นะ
คุณอาร์ตคะ เฟอร์ค่ะ เฟอร์เขาขโมยไฟล์งานของฉันไปค่ะคุณอาร์ต
ขโมยเหรอครับ เฟอร์เขาไปขโมยตอนไหนล่ะครับ โปรเจกต์เนี้ยผมกับเฟอร์ ร่วมกันคิดแล้วก็ช่วยกันเขียนขึ้นมา ถ้างั้นก็หมายความว่าผมเอง ก็ขโมยไฟล์งานของคุณด้วยใช่ไหมครับ
เป็นไปไม่ได้อะ ไม่จริง
ฉันให้โอกาสแกมาหลายครั้งแล้ว แต่แกก็ทำตัวเหมือนเดิมแกอย่าโทษคนอื่นเลยโทษตัวแกเองดีกว่าที่ทำให้เรื่องทุกอย่างมันแย่ลงอ่ะ แกเลียนแบบฉัน แต่งตัวเหมือนฉัน รับช่อดอกไม้แทนฉัน แถมยังขโมยโปรเจกต์งานฉันอีก แกเลียนแบบฉันได้แต่แกไม่สามารถขโมยความสามารถของฉันไปได้หรอกนะ ฉันว่าบริษัทเนี้ย ไม่ต้องการคนอย่างแก ออกไปได้ละ